สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า ครับ นำเรื่องดีๆมาฝากอสมครับ ขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก เพจ Facebook สสส หรือว่าสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ ซึ่งเพจ Facebook นี้เขาก็ได้โพสต์ข่าวนี้ ก็นำมาบอกมากล่าวพี่น้องอสม อันที่หนึ่งเป็นความรู้ครับ สามารถบอกต่อกับพี่น้องประชาชนและญาติพี่น้องของเราได้ให้นำไปปฏิบัติ อันที่สองสามารถใช้กับตนเองก็ได้นะครับ วันนี้ ที่เพจ Facebook สสส นะครับ หรือว่าสำนักงานกองทุนส่งเสริมสุขภาพนะครับ เขาก็นำข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตมาเผยแพร่ เราก็นำมาอ่านต่อให้กับพี่น้องอสมฟังครับ เขาบอกว่า ฝึกหายใจด้วยสูตร สี่ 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 ถ้าใครหายใจด้วยสูตรนี้นะครับ จะช่วยให้อัตราการเต้นของหัวใจและความดันโลหิตลดลง และควบคุมความเครียดทางอารมณ์และร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ มาดูวิธีทำกันครับ ขั้นเตรียมตัวครับ ก็นั่งก็ได้นะครับ หรือนอนสบายๆก็ได้ ถ้านั่งก็นั่งหลังตรง ผ่อนคลายไหล่หลับตาหรือมองที่จุดเดียวครับ ตามรูปเลยนะครับ ถ้านั่ง ต่อมาครับ หายใจเข้า สี่ วินาทีนะครับ หายใจเข้าเนี่ยใช้เวลา สี่ วินาที วิธีทำก็สูดลมเข้าทางจมูก ช้าๆ ลึกๆ แล้วก็ขยายท้องด้วย พอหายใจเข้าไปแล้ว สี่ วินาทีนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้ ให้กลั้นหายใจไว้ กลั้นหายใจไว้ก็กลั้นไว้ สี่ วินาทีครับ การกลั้นหายใจก็คือค้างลมไว้ ไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ หายใจออกก็ใช้เวลา สี่ วินาที สี่ วินาทีนี้นะครับ สี่ วินาทีนี้เป่าลมออกทางปาก ช้าๆ ให้หมดปอด ใช้เวลา สี่ วินาที พอเป่าลมออกทางปากช้าๆ ให้หมดลม จากปอดแล้วนะครับ สี่ วินาทีแล้ว ขั้นตอนที่สี่ก็กลั้นหายใจอีก สี่ วินาที พอกลั้นหายใจ สี่ วินาทีเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็เริ่มทำรอบใหม่อีก ก็คือหายใจเข้า สี่ วินาที พอหายใจเข้า สี่ วินาทีก็กลั้นหายใจไว้ สี่ วินาทีอีกนะครับ กลั้นหายใจไว้ สี่ วินาที ก็ เป่าลมออกทางปากช้าๆ ให้หมด สี่ วินาทีอีก เสร็จแล้วก็กลั้นหายใจไปอีก สี่ วินาที ต่อไปก็เริ่มทำรอบใหม่ หายใจเข้า สี่ วิ กลั้นหายใจ สี่ วิ เป่าลมออกทางปาก สี่ วิ แล้วก็กลั้นหายใจ สี่ วิ ก็ทำรอบใหม่อีก เป็นรอบๆอย่างนี้นะครับ โดย ให้ทำวนกันเป็นรอบๆอย่างนี้นาน สามถึงห้า นาทีนะครับ ทำนาน สามถึงห้า นาที หรือจนกว่าจะรู้สึกผ่อนคลายนะครับ จนกว่าจะรู้สึกผ่อนคลาย ทีนี้ข้อควรระวังก็คือถ้าหากว่าทำแล้วรู้สึกเวียนหัวแน่นหน้าอก ก็ให้ปรับเป็น สาม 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 ครับ สาม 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 ก็คือหายใจเข้าสาม กลั้นไว้สาม เป่าลมออกทางปากสามวินาที กลั้นไว้สามวินาที ก็ทำเป็นรอบๆอย่างนี้นะครับ และข้อควรระวังอีกอันหนึ่งก็คือผู้ตั้งครรภ์หรือผู้มีโรคหัวใจ หรือผู้มีโรคความดันโรคปอด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนฝึกนะครับ อันนี้ที่มาจากข้อมูลนี้ก็คือกรมสุขภาพจิตนะครับ แล้วก็วันนี้กรมสสำนักงานกองทุนสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสเขาก็นำมาโพสต์ เราก็นำมาเล่าให้กับพี่น้องอสมฟังครับ การทำแบบนี้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะทำให้สุขภาพจิตดีนะครับ ลดความเครียดได้ แล้วก็ลดความดันได้ด้วยนะครับ มีส่วนช่วยด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ